สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าบรรพบุรุษภาคภูมิใจสิ่งใดในตัวคุณ อาจจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าบรรพบุรุษภาคภูมิใจสิ่งใดในตัวคุณ โล่งขึ้นมาเลยเนาะ ได้ยินในกรณีที่ว่า ดูแลที่ทางได้ด้วยความเป็นธรรม หรืออาจจะแบ่งที่ทาง แบ่งทรัพย์สิน คือดูแลไว้ให้ แล้วก็แบ่ง ให้กับลูกหลาน ให้เขาได้ดูแลได้อย่างเป็นธรรม บางคนได้รับพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆมาแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี เกี่ยวกับพื้นดิน ที่แบ่งถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน บางคนอาจจะเป็นผู้จัดการมรดก ถ้าเป็นนิสัยก็เป็นคนใจคอหนักแน่น มีความเป็นธรรม ดูแลปกป้องพื้นแผ่นดิน เก่าแก่ มีคำว่าโบราณนะ ซากปรักหักพัง เอ่อ มีสถูป สถานเจดีย์ บูรณะซ่อมแซม ไอมีความรู้สึกไปถึง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ด้วยความพอดีอะค่ะ ไม่ได้ตึงเครียดจนเกินไป เหมือนคน ที่มี power พร้อมในด้านนี้ ดูแลจัดการได้ มีใจที่หนักแน่น มองเห็น สถานการณ์ ด้วยความ เคลียร์ชัดเจน มีธรรมะในใจ เป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติ อืม ทีนี้มันทำให้ไอมีความรู้สึกว่าตัวคุณ มีความโล่งความเบาสบายอยู่ใน อยู่ในหัวใจ อยู่ในจิตวิญญาณ เป็นอิสระ ไม่ขึ้นตรงกับใคร หากเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ารู้ว่าจะมีการแตกแยกขึ้นมา คุณจะ ออกมาดูอยู่ห่างๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องของเรา อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น ถ้าเขาไม่ขอความช่วยเหลือ ไม่ได้ขอความร่วมมือ เราก็ เออบางทีมันก็ไม่ใช่ ทางของเรานะ อืม เหมือนรู้จัก ใช้คำว่าอยู่เป็นได้ไหม อยู่เป็นเย็นพอรอได้ เออ มีประโยชน์ ถ้ามันไม่ใช่ หน้าที่ของเราเราก็จะไม่ยุ่ง มุ่ง ทางสายกลางแบบนี้ได้ไหม จะเป็นศาสนาใดก็ตาม ไอมีความรู้สึกว่าแม้แต่คนที่มีศาสนาหรือไม่มีศาสนา เขาก็มีความงดงามในการใช้ชีวิตของเขาอะเนาะ อืม ท่านรู้สึกภูมิใจในตัวของคุณในลักษณะที่ไออ่านมานะทุกคน อืม ทีนี้มาดูไพ่ Oracle บำรุงศาสนา นะ นำคำสอนมาปฏิบัติด้วย ด้วยทางเป็นกลาง พอเหมาะพอควร ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป บรรพบุรุษภาคภูมิใจสิ่งใดในตัวคุณ คุณมีแต่จะพัฒนาทนุบำรุง สิ่ง ที่อยู่แวดล้อมคุณ ให้ดีขึ้นนะ จะเป็นในด้านของจิตใจหรือในด้านของวัตถุก็ตาม พรสวรรค์ไม่ใช่เกิดมาเป็นผู้ทำลายล้าง แต่เกิดมาเป็นผู้สร้าง ผู้รักษา ผู้ปกป้อง บางคนเนี่ยปกป้องผืนแผ่นดินไม่พอ ปกป้อง เอ่อ สถูปเจดีย์โบราณ ไม่ใช่แค่วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมนะ หากว่ามีใครที่เข้าไปอย่างขโมยตัดหัวพระพุทธรูปนะ หรือไปขโมยของในสถูปในเจดีย์ หรือขโมยไป หรือที่ท่องเที่ยวถ้ามีลูกแก้วมีของมีค่าอะไรอยู่ข้างในเนี่ย คุณจะดูแล คุณจะ เอ่อ ไม่ให้ ไม่ให้ใครมา ขโมยสิ่งสิ่งนั้นออกไป คืออะไรที่ควรจะเป็นของของธรรมชาติก็จะดำรงอยู่นะคะ จะคงไว้นะ ดูแลปกป้องคุ้มครองอะ จะเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวอิสระนะคะ ก็จริง นะ ทำอะไรด้วยพลังงานที่มุ่งมั่น แต่มันมีความเบาอยู่ในนั้น แต่มุ่งมั่นแหละ มุ่งมั่น โฟกัสไหม โฟกัส มันเป็นหน้าที่ มันเป็นสิ่งที่เมื่อได้เกิดมาแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด มีอิสระต่อความคิดตัวเอง มีอิสระต่อความคิดแต่ก็ไม่ได้มีพิษภัยกับใคร เพราะว่าจะ จะหนักไปในด้านของตั้งรับนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีพลังของแรง เอ่อ จู่โจมนะ จะ attract มากกว่า เอ้ย จะ จะปกป้อง จะ defense มากกว่านะคะ อืม อืม บางทีอะนะ มีพลังแบบรับรู้ได้ว่ามีบรรพบุรุษปกป้องคุ้มครองอยู่ใกล้ๆด้วยซ้ำ อืม สัญชาตญาณคุณ เซนส์คุณรับรู้ได้เองว่า ท่านภูมิใจนะคะ ท่านภูมิใจในตัวคุณ อย่างเนี้ย การที่ทำอะไรก็ ทำแต่ในด้านของ สัมมาทิฏฐิ ในด้านของความสุจริต อืม จะหลีกเลี่ยงความทุจริตนะนะ มีพลังงานแบบเข้าใจ แล้วก็ เอ่อ เข้ารับรู้ได้ถึงพลังงานของพลังงานเทาๆก็ได้นะ อืม ก็อาจจะมอง ทะลุถึง เอ่อ ผู้คนว่า เอ๊ะ คนนี้จะมีในลักษณะของ คุณไสยหรือเปล่านะ ถอยห่าง เอ่อ ก็อยากให้รับรู้ว่าบางทีถ้าคุณอะมาในชุดขาวเนาะ เหมือนนักบวช เหมือนนักปฏิบัติ หากคุณเป็นคนที่ถือศีลนะ เป็นคนที่มีศีล มีความกตัญญูนะ บิดามารดานะคะ พระรัตนตรัยอะไรอย่างเงี้ย คุณรอดพ้นแน่นอน แล้วคุณก็สามารถที่จะ ขับนะ แรงขับคุณไสยสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนั้นออกจากตัวได้ ถามว่าได้รับพลังงานเตือนของเหล่าท่านทั้งหลายไหม บรรพบุรุษไหม เขาก็ดูและเอาใจช่วยคุณอยู่ห่างๆ แต่พลังงานที่พวกเขาช่วยคุณนั่นก็คือว่าเตือนสติให้คุณอย่าลืมทานศีลภาวนา อย่าลืมทานศีลภาวนา ให้คุณปฏิบัติเอง ในคุณได้มีปัญญาในการแก้ไขในการทำยังไงที่จะให้ เอ่อ ใครส่งสิ่งไม่ดีกลับมาเข้ามาหาคุณก็เขาสิ่งสิ่งนั้นจะกลับไปหาตัวพวกเขาเองอย่างเงี้ย คือบรรพบุรุษไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมาช่วยโปรเทคหรือมาเป็นเหมือนโกจับ เอ่อ ฟุตบอลให้คุณนะ แต่แบบอาจจะมีพลังงานที่ทำให้คุณสามารถมีสตินึกขึ้นได้ว่า เอ้ย นี่เรา เอ่อช่วงนี้เรามีสติไหมอะไรเงี้ยเออเราเพลินไปกับอะไรมากเกินไปหรือเปล่าให้คุณกลับมาอยู่ใน ในกรอบที่คุณกำหนดไว้กรอบใหญ่ๆที่คุณกำหนดไว้ให้ตัวของคุณเองสิ่งสิ่งนี้จะปกปักรักษาคุณคุ้มครองคุณนะคะ ท่านภูมิใจนะคะในสิ่งที่คุณตั้งกรอบตั้งลิมิตไว้ให้ตัวเองแล้วคุณก็ทำได้นะคะ และทีนี้ไอ้สิ่งที่คุณสามารถรับรู้นะคะอาจจะมี สามารถมีเซนส์แรงขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นของแถมของคุณเองแค่นั้นนะท่านไม่ท่านก็แค่ร่วมอนุโมทนาด้วยเวลาที่คุณ ทำเขาเรียกว่าอะไร ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะทำการดีๆอย่างเงี้ยท่าน เอ่อเอาใจช่วยนะคะ ไอ้ก็มีความรู้สึกว่าบรรพบุรุษท่านก็มีกฎของท่านเหมือนกันว่าช่วงไหนที่ท่านสามารถส่งสัญญาณให้คุณได้ช่วงไหนที่ท่านสามารถพอกคุณได้พอกแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมตรงนี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่นตื่นมีอันตรายกำลังเข้ามาตื่นตื่นตื่นขโมยกำลังจะเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถามไพ่ทาโร่กันเลยเนาะบรรพบุรุษภาคภูมิใจสิ่งใดในตัวคุณ อืมไหม Justice ขนาดเป็นขนาดถูกปิดตา ตาช่างเนี่ย ยังเสมอกันเลยนะคะดาบนี่เที่ยงตรงเลยไม่เอ็นเลย อืม เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อว่าอยู่ในโลกของมนุษย์เนี่ยเออก็เป็น ก็ทำไปตามกฎกติกาบทบาทแต่ก็มีกฎแห่งกรรมมี เอ่อความเชื่อในเรื่องนั้นคอยขัดเกลาตัวเองอยู่เสมอ เดินไปได้ในท่ามกลางของ การใช้ชีวิตทั้งทางธรรมและทางโลกให้แบบ เนี่ยถูกต้องงดงามนะคะไม่หย่อนไม่ตึงเกินไป The Temperance เนี่ยอันไหนประนีประนอมได้ก็เลือกที่จะประนีประนอม High Priestess สัญชาตญาณจะแรงไปไหนนะคะ มีทั้งความรู้ความสามารถเยอะนะแต่ว่าจะเอามาใช้ เอามาใช้เพราะว่า ในสถานการณ์ที่ที่ต้องการคุณจริงๆนะจะบุกก็ต่อเมื่อได้รับคำสั่ง The Chariot เนี่ย จะบุกจะลุยก็ต่อเมื่อ ได้รับภารกิจได้รับหน้าที่มา จะไปไหนเนี่ยภารกิจเป็นภารกิจเดียวกันกับไอหรือเปล่าช่วงนี้ภารกิจเยอะ แต่ไอคงไม่ได้มี High Priestess เยอะเหมือนคุณหรอกมั้ง เออไอมีความรู้สึกเหมือนว่า The Chariot เนี่ย Justice เนี่ย ด้านกฎหมายคุณจะแม่นมาก ดังนั้นการใช้ความรู้ความสามารถในด้าน เอ่อ การที่จะให้ใบสั่งใคร <laughs> การที่จะ จั่วไพ่ออกมาแล้วเหมือนกับ ก่อนที่จะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่เด็ดสุดเนี่ย คิดแล้วคิดอีกอ่ะ เออ ให้โอกาสคนแล้วให้โอกาสเล่า ให้โอกาสแล้วให้โอกาสเล่านะ อืม ท่านคือท่านภาคภูมิใจในตัวของคุณที่เป็นผู้ที่มีความยุติธรรมก็จริง แต่ก็มีคุณธรรมนำทางนะคะ อืม มีกฎหมายในมือ มีกฎอยู่ในมือก็จริง แต่มีความ มีมนุษยธรรมสูงอะ ไม่ใช่แบบผิด คือผิดผิดต้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ต้อง อืม ตัด คล้ายๆกับเจ้าชั่วชั่วชั่วเลย มันก็ไม่ขนาดนั้น มีความเป็นคนที่มีมนุษยธรรมสูง ให้โอกาสคน คือเขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลก เป็นมนุษย์ให้โอกาสไปก่อน เขาก็มีชีวิตจิตใจ มีพ่อแม่ ญาติพี่น้องที่จะต้องดูแลไปสิ ลองให้โอกาสเขา เผื่อเขากลับตัวกลับใจอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณเป็นข้าราชการฐานตำรวจเลยเนาะ พลังงานอะ Justice กับ The Chariot ขึ้นเป็นนักกฎหมายทนายความอัยการอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ทำสำนวนก็ทำแบบเป๊ะๆนะ แต่ว่า เหมือนถ้าเกิดฟัง งานที่ ดูแล้วว่ามีกลิ่นแล้วว่า ถ้าเป็นงาน ของผู้ที่ไม่ค่อยมีความสุจริตเท่าไหร่ ก็จะบ่ายเบี่ยงอะไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่ทาง แม้ว่าบางทีการที่เป็น เหมือนคุณหมอพยาบาลเขาจะไม่เลือกเนาะ เขาจะรักษาหมด เขาไม่ว่าจะเป็นโจรผู้ร้ายหรือผู้ดี เขาจะรักษาหมดนะ แต่ดูเหมือนตัวของคุณเองเนี่ยจะ อันไหนที่จะ ถ้าเกิดว่าเป็น อ่า เอาว่า ถ้าเกิดว่า ลูกความที่เขา เอ่อ เป็นลูกความที่ทำให้เกิดความแตกแยกต่อสังคม เป็น เอ่อ หรือว่าแตกแยกต่อเชื้อ ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย อะไรเงี้ย คุณ เลี่ยงได้คุณเลี่ยงอะไรอย่างงี้เปล่า หรือเปล่า อืม อืม ช่วย ช่วยในด้านอื่นอ่ะ เออ ขอช่วยในด้านอื่นละกัน นะ มันก็เลือกได้นะทุกคน ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ มันมาในลักษณะนี้ แต่ใดๆก็คือว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีจิตใจดี มีมนุษยธรรมจริงๆ มีคุณธรรม เอ่อ การสวดมนต์ภาวนาของคุณ มันจะทำให้คุณ เอ่อ ได้เจอกับ คือได้ ได้ไป คล้ายๆกับว่าถ้าได้เจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ก็คือได้ ได้มาเจอแล้วก็ให้อภัยกัน ได้มาเจอแล้วก็ช่วยเหลือกันนิดหน่อย แล้วก็จบ เอ่อ ชาตินี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณจะเป็นคนที่ไม่ผูกอาฆาต ไม่ผูกพยาบาทกับใครด้วย แล้วเป็นคนที่ใครก็ตามที่เคยเป็น คุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรใครเนี่ย เหมือนคุณให้อภัยเขาไปหมด คุณไม่ถือสา ไม่ ไม่ยึดเลย ดังนั้น ไอ้ก็มองว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาเห็นพลังงานตรงเนี้ยของคุณน่ะ เขาก็อยากที่จะ อโหสิให้กับคุณเช่นกัน ดังนั้นบรรพบุรุษดวงจิตดวงวิญญาณของบรรพบุรุษของคุณเนี่ย รู้สึกแบบ ภาคภูมิใจในตรงนี้ของคุณจริงๆ ใจใหญ่มาก อาจหาญกล้าหาญที่จะให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณคนที่ผูกเจ็บกับคุณ คุณอาจจะมี mission เป็นมีมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มี Justice ออกมา The High Priestess นะคะ The Temperance The Chariot เป็นไพ่ใหญ่อะคุณน่าจะมีภารกิจอะไรที่ยิ่งใหญ่ จนมองข้ามศัตรูคู่อริไปแล้ว จนมองข้าม ใครที่เคยทำคุณเจ็บใจอะไรไปแล้ว บุญเนี้ยท่านร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะในสิ่งที่คุณทำไพ่ The Star ออกมา ความเย็นกายเย็นใจ พลังตรงนี้นะคะ ถ้าบรรพบุรุษของคุณตกอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยที่จะมีความเบาความเย็นความโล่งความโปร่งไอมีความรู้สึกว่าพลังงานตรงนี้ พอท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยเนี่ย ท่านได้เกิดความร่มเย็นนะคะ ได้แสงสว่างตรงนั้นด้วยเนาะ ขอดูพลังงานของบรรพบุรุษคุณหลัง เวลาที่คุณ ได้ทำภารกิจหรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยมีทานศีลภาวนาครบทำภารกิจได้อย่าง มีคุณธรรม ขอดูพลังงานบรรพบุรุษของคุณหน่อยว่าเป็นพลังงานแบบไหน เวลาที่อยู่เคียงข้างหรือคอยให้กำลังใจคุณหรือได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณนั้น พลังงานของบรรพบุรุษของคุณเป็นพลังงานลักษณะแบบไหน transform เป็นแบบไหน The Empress <coughs> The Empress คุณ ท่านร่วมอนุโมทนาบุญครั้งใหญ่กับคุณด้วยนะ The Empress มาก็จบเลยค่ะ จบเลย <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ งดงาม นะสำเร็จเอาใจช่วย แล้วก็คือมันเป็นน่าจะเป็นภารกิจใหญ่ เป็นบุญใหญ่ เป็นกุศลใหญ่ บางทีอะทำทุกวันทุกวัน ก็เกิดเหมือนเราหยอดกระปุกออมสินนะคะ แล้วพอเต็มปุ๊บก็เอาไปทำสร้างสรรค์ในสิ่งที่งดงามนะคะ สิ่งที่ดีสิ่งที่งดงาม ก็แล้วแต่คุณเลยจะเป็นสิ่งไหน เดี๋ยวคุณมีเซนส์อยู่แล้วนี่ เซนส์แรงกว่าไออีกนะ อืมแล้วก็เป็นคนที่มี จิตใจที่ใฝ่ธรรม มีคุณธรรม มนุษยธรรม ยุติธรรมในตัว นึกถึงแบบ อะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะ นึกถึงคนส่วนรวมเยอะนะคะ The Empress ขึ้นมาท่านมีพลังงานเป็น The Empress นะ ก็แสดงว่าภารกิจคุณนะต้องใหญ่หลวงแน่ๆ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มา ขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ